สวัสดีครับ ผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีครับ วันนี้มานำเสนอ สองตัวบนครับ วันนี้วันที่สามสิบนะครับสามสิบตุลา หกแปดครับมาดูนะครับสูตรใหม่นะครับสิบหกสิงหา เก้าเก้าสี่แปดหกห้า ล่างหกสามนะครับ เอาหลักพันนะครับหลักพัน ไม่ใช่หลักพันนะครับขอโทษหลักหมื่นครับหลักหมื่นบวกกับหลักหน่วยครับ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวก หน่วยล่างครับ เป็นสิบ เจ็ดบวกเจ็ดอีกนะครับ บวกเจ็ดเลขคงที่ก็เป็นสิบสี่ นะครับ ได้สี่ห้านะครับ สี่กับห้า ออก สามห้าหก มาดูหนึ่งกันยาหกแปด ห้าศูนย์หกสามห้าหก หลักหมื่นคือศูนย์หลักหน่วยคือหก หกบวกศูนย์ได้หก บวกหน่วยล่างได้เจ็ดเจ็ดบวกเลขคงที่เจ็ดเป็นสิบสี่ ก็ได้สี่กับห้านะครับสี่ สี่กับห้า สี่กับห้านะครับ เลขที่ออกหกสี่หกนะครับ สี่เข้าครับสี่กับห้า ต่อไปสิบหกกันยาหกแปดครับ ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก ล่างห้าแปดนะครับหลักหมื่นเจ็ด บวกหลักหน่วยหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปด เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกเจ็ด น่าเป็นสิบ นะฮะ เป็นสิบแปดนะครับเป็นสิบแปด เลขแปดกับเก้า นะครับมาดูนะครับ เจ็ด บวกหก เจ็ดบวกหกนะครับ สิบสาม สิบสามบวกแปด เป็นยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ เป็นยี่สิบแปดนะครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามสิบสามบวกแปด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับได้แปดกับเก้าเอาแปดนะแปดกับเก้า ออกเก้าเจ็ดแปดนะครับ เก้าเจ็ดแปดเข้ามาสองตัวเลยนะครับ หนึ่งตุลาหกแปดครับ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดนะครับหลักหมื่นคือเจ็ดหลักหน่วยคือแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าสิบห้าบวกอีกเจ็ด สิบห้าบวกอีกเจ็ด เป็นยี่สิบสองยี่สิบสองบวกเจ็ด เป็นยี่สิบเก้านะครับ เลขเก้ากับศูนย์นะครับ เลขเก้ากับศูนย์นะครับยี่สิบเก้าได้เอาเก้ามาแล้วนับต่อแต้มเป็นศูนย์ เก้ากับศูนย์ออก หกเก้าหก สิบหกตุลาหกแปด ศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหก หลักหมื่นก็คือห้านะครับ หลักหน่วยคือหกห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหน่วยล่าง เป็นสิบสองสิบสอง สิบสองบวกเจ็ด เป็นสิบเก้า นำเก้ามาได้เก้ากับศูนย์ครับ งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์นะครับที่จะออกหนึ่งพฤศจิกายนนะครับหกแปด วันนี้วันที่สามสิบแล้วครับสามเอ็ดหนึ่งเหลืออีกวันนะครับวันหนึ่ง นะครับวันมะรืนหวยออกแล้วนะครับ จะออกอะไรนะครับงวดนี้นะช่วงปีใหม่นี้เลขค่อนข้างจะผันผวนนะครับ แต่อย่าลืมปีพศไว้บ้างนะครับ งวดที่แล้วเห็นไหมฮะ ปีพศฝรั่งสองหกหกสองออกหกหนึ่งล่าง ข้างบนก็ออกหกซื้อหกหกกันก็ออกหกเก้าหกเป็นเลขหามซะนี่นะครับหกแยกกันเก้าขั้นกลางนะครับ อ่านี่มาดู งวดนี้นะครับได้เก้ามาก็น่าจะออกเป็นเก้าอะไรผม ชอบห้าเก้านะครับ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ สามตัวเอาสามตัวไปนะครับ อ๋ออย่าลืม นะครับ ห้าห้าเลยนะล่างนะครับ ล่างบนนะครับห้าห้า เลขฝันเลขฝัน นะครับ เพียงการแนะนำนะครับเป็นการแนะนำนะครับ เบาๆหน่อยช่วงปีใหม่นะครับเลขผันผวน เพราะฉะนั้น เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง เบาๆเอาพอ สมควรนะครับพอได้สนุกสนานนะครับได้เฮ ถ้าไม่ได้เฮก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูนะครับ ผมเองก็เสี่ยงไว้นะครับเสี่ยงโชคไว้เหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับเสี่ยงโชค แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ นะครับเห็นนะครับ ล่างอย่าลืมห้าห้าไว้ด้วยนะครับห้าห้า บนห้าห้าเก้า เก้าห้าเก้า ล่างห้าห้านะครับ นะครับ บวกกันบนได้ด้วยก็ได้นะครับกันบนไว้นะครับ ห้าห้านะครับ เขียนไม่ชัดเดี๋ยว ห้าสองตัวนะครับห้าห้าเบิร์นห้านะครับ ครับขอให้ท่านโชคดีนะครับวันนี้ผมคงจะลงคลิปเดียวนะครับ วุ่นอยู่กับสวนทุเรียนนะครับ ช่างยังไม่มาต่อท่อให้เลยครับกำลังเดินท่อน้ำอยู่ ตอนนี้ปลูกเข้าไปแล้วนะครับเพราะ ทุนก็อนุมัติอ่าก็เลยปลูกไปสองไร่นะครับ ต้นคู่เนี่ยก็ร้อยกว่าต้น ตักน้ำรดจนขาขวิดแล้วครับ รอช่างมาเดินท่อต่อยังไม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา เท่าไหร่สอนเด็กด้วยนะครับติวติวเด็กด้วยนะครับผมเป็นติวติวเตอร์ครับ โอเคครับขอให้เพื่อนๆโชคดีครับ โชคดีนะครับ แม้สี่ห้าออก สามห้าหก สี่สี่ห้าอีกก็ออก หกสี่หก แปดกับเก้าออกเก้าเจ็ดแปด เก้ากับศูนย์ได้หกเก้าหก วันนี้เก้ากับศูนย์นะครับผมให้ไปก็คือ ห้าห้าเก้า เก้าห้าเก้า ล่างล่างบนบนห้าเก้าล่างห้าห้านะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะครับ เบาๆนะครับแนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับหาลอตเตอรี่ไว้บ้างนะครับ ขอให้ท่านโชคดีทุกคนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ